แล้วก็คืนนี้ค่ะพี่แหม่มหลายคนรอคอยเลย กับการติดตามชมละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะ เรื่องราวของหมอวัดกับนุชจะเป็นยังไงนะคะ ทางช่อง 3 แล้วก็ช่อง 33 เพราะว่าเท้าความไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เขาขอแต่งงานกันแล้วนี่
ค่ะ
สร้างความตะลึงพรึงเพลิดให้กับทั้งคนดูแล้วก็ในละครเองด้วยค่ะ นอกจากความเข้มข้นแล้วนะคะ คืนนี้เดี๋ยวเขาจะแต่งงานกันแล้วค่ะพี่แหม่มละครเรื่องนี้เองก็มีตัวละครหลายคนที่สร้างสีสันอย่างนี้นะคะ พี่ท็อปดารณีนุชนี่ก็เป็นอาสาวของนุชแล้วก็คอยเจ้ากี้เจ้าการจับคู่กับ หมอวัดนะคะจับคู่หลานสาว แล้วก็รวมหัวกับนี่ค่ะ กับแม่คุณหมอสัตวัฒน์และบทโดยพี่แหม่มจินตลานะคะ ซึ่งพี่แหม่มนี้ไม่บ่อยนะ จะได้เห็นเล่นบทตลกร้ายๆแบบนี้
ใช่
แล้วก็มีพี่อ้นศรีพันธ์ด้วยรับบทเป็นประภาเลขาของนุชนะคะ ก็สร้างสีสันได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวลองไปฟังพี่ท็อปดารณีนุชกับอ้นศรีพันธ์พูดถึงบทบาทที่ได้รับกันค่ะ
บทบาทคืออานันทนาค่ะอาคนนี้นี่โหเดิมเคยเป็นคนดีตอนสัก3 ขวบแล้วก็ผันตัวเองมาโดนชีวิตแบบโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ คือเรื่องนี้เลอะเทอะหมดจริงเราควรจะต้องเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับพระเอกนะแต่ความที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าหนอนบ่อนไส้ครอบครัวค่ะก็ไปเอาผลประโยชน์น่ะจะไปกวักเกี่ยวผลประโยชน์อะไรก็ได้ที่ได้ผลประโยชน์อยากจะรวยรวยรวยเพราะว่าชีวิตขาดความรักผัวก็ทิ้งแล้วก็เรื่องของเรื่องก็อยากจะได้ถ้าเรามีเงินแล้วก็จะมีผู้ชายอยู่ในกำมือเราก็แบบว่าสนองแต่กิเลสตัณหาของเราอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยลืมครอบครัวลืมอะไรแต่อานันทนามันจะต้องโดนอะไรกับเขาบ้างแหละแล้วตอนจบอานันทนาคงจะได้กลับตัวมะ
โอ้
ถ้าเป็นเราจะกลับตัวไหม
เก่งจังเลยอ่ะทำไมจำเรื่องราวของตัวเองได้ขนาดเนี้ย
แบบนี้จริงๆปกติก็จะเรียบเราแต่ครั้งนี้นางมาเล่นร้ายแต่ร้ายเป็นร้ายตลกกับพี่แหม่มอ่ะแล้วก็ร้ายไปโดยที่แบบว่าคือเห็นแล้วก็ เอ็นดูเหมือนแกไม่รู้เรื่องอ่ะร้ายไปโดยแบบว่าขาดการยับยั้งชั่งใจใช่ก็แบบตายแล้วฉันก็ ลงทุนก็เจ๊งคิดอะไรง่ายๆเป็นคนที่ไม่รู้จักวางแผนไงลูกฉันเป็นหมอก็เดี๋ยวหาลูกแก้ปัญหาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆอยู่วันๆอย่างเงี้ยก็มาเข้ากันเขาเรียกพวกมักง่ายก็เลยมาสุมหัวกัน
นาเนี่ยร้ายมากแล้วคนคิดดูสิว่าร้ายแล้วเป็นอัลไซเมอร์ด้วยคิดดูสิฉันพูดไปหรือยังฮะฉันพูดไปหรือยังประภา
ประภาในเรื่องเนี่ยเกรงใจแบบเจ้านายเนาะทำไมดูเกรงใจแล้วกลัวมากขนาดนั้นนะคะ
อ๋อบางทีก็เล่นไม่เสถียรนะคะบางวันก็เล่นเกรงใจบางวันก็เล่นหัวเจ้านายแล้ว
ค่ะ
เรียกว่าเป็นตัวละครที่สร้างสีสันมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับสองคนนี้ส่วนคืนนี้อย่างที่บอกค่ะ แต่งงานแล้วนะคะ หมอวัดกับนุชเนี่ยเป็นยังไงต้องรอติดตามกันค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับซีนนี้ต้องดูนะคะแน่นอนค่ะก็ไปในเรื่องเดียวกันเลยนะคะเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะอย่างที่ฝนแล้วก็คุณผู้ชมค่ะได้ติดตามกันนะคะว่า
ค่ะ
โสมิกาเนี่ยเขาก็เสียใจมากนะคะที่คุณหมอเนี่ยได้ขอนุชเนี่ยแต่งงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงกับจะทำร้ายคุณหมอเลยทีเดียวนะคะเลยจัดให้ว่าซีนนี้ต้องดูค่ะ
อืม โอ้
แต่งงานกับผมนะครับ
หมอก็เป็นของโสมเรากลับมารักกันเหมือนเดิมนะหมอ
เราไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก
เพราะนางนุชใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะใครทั้งนั้น
จะให้สมไปเห็นใช่ไหมหมอถึงจะรู้ว่าสมรักหมอขนาดไหนอะ
คนอย่างคุณไม่มีทางทำร้ายตัวเองหรอก โสมิกา
นุ่นขอยกเลิกงานแต่งได้ไหมยกเลิกงานแต่งได้ไหมยกเลิกงานแต่งได้ไหม
ค่ะ นุชบอกว่าบอกคุณพ่อว่าเลื่อนงานแต่งได้ไหม
ได้ไหมทำไมต้องเลื่อน
ค่ะ
คุณหมอเลื่อนชนหรือเปล่าหรือยังไง
ค่ะแต่ฝนบอกว่าวันนี้ได้แต่งคืนนี้ได้แต่งใช่ไหมแต่มาช็อตนี้เห็นเป็นไง
อ๋อเริ่มไม่แน่ใจแล้วค่ะว่าจะได้แต่งหรือเปล่า
ค่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามีเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมแล้วก็ฝนเนี่ยคาดไม่ถึงแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าคืนนี้ซีนนี้ต้องดูกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ โอ้ ที่ได้ยินมานี่โดนหลอกมาอีกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อย่างชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษทางช่อง 3 แล้วก็ช่อง 33 เวลา 20:20 นะคะ
ค่ะ